รียน จะได้มีจะได้มีอนาคต
มีอนาคต
อ่าต้องตั้งใจเรียนจะได้มีอนาคต
ต้องตั้งใจเรียนจะได้มีอนาคต
และทำแบบนี้ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วใช่ไหมไม่ครับไม่ครับผมไม่ไปไหนผมจะอยู่ที่นี่ผมจะปรับปรุงตัวให้โอกาสผมนะครับนะครับนะครับไอ้ตรงนี้ใช้อิมพอไว้เลยใช้ใช้ใช้แสดงจากความรู้สึกเลยว่าถ้าเราไม่อยากออกจากบ้านหลังนี้เราจะขอร้องในหัวให้เขาใจดีกับเราให้เขาไม่ไล่เราเข้าใจไหมลูกนะอ่ะเอาให้แม่นนะแต่ต้องอ่านคำอ่านให้ครูฟังด้วยคิว action
นายผม
นี่อันนี้นี้อันนี้
ไป
นี่อันนี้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 
ผมผิดไปแล้ว
ผม
ไม่
ได้ตั้งใจ
ตั้งใจ
อ่าอันนี้
นาย
บอกว่าอันนี้ไม่อันนี้ไม่อันนี้ตัดตัดไม่ต้องเอาแค่เอาแค่ตรงนี้พอแล้วบอกว่าแล้วอะไรอีก
บอกว่า
ต้องตั้งใจเรียน
ต้องตั้งใจ
จะได้มีอนาคต
จะได้มีอนาคต
แล้วทำแบบนี้ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วใช่ไหมไม่ครับไม่ครับผมไม่อยากไปไหนผมจะปรับปรุงตัวผมอยู่ที่นี่นะครับ ขออ้อนวอนให้เขาเอาเราอยู่ที่บ้านโดยไม่ไล่เราออกจากบ้านอ่ะไป